หลังจากที่เมื่อวานผมได้เล่น T2 ไปนะครับ มันก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งที่ประมาณว่า เฮ้ย เรามาทำคลิป เล่น T2 บ้างดีกว่าว่ะ เพราะว่า T2 เนี่ย เอาจริงๆเนี่ยในยุคเนี้ยเสียงปืน T2 นี่หาฟังได้น้อยมากนะครับ เอาจริงๆไปเล่นห้องสไนยังได้ยินอยู่นะ แต่น้อยมากนะครับ น้อยจริงๆนะครับนะ T2 ก็ในมุมมองของผมนะ ผมมองว่าเป็นสไนที่ตอนที่มันมาแรกๆเนี่ย โอ้โห เบียดกับ M200 เลยนะครับ เบียดเลย แต่ว่า ถ้าในระหว่างเทียบกับ T2 M200 เนี่ย ถ้าเลือกยิงจริงๆจังๆเนี่ย ผมจะเลือก T2 นะ เพราะว่า T2 เนี่ย damage เนี่ยก็เยอะกว่า M200 นะครับ เยอะกว่า M200 นะครับ แล้วรู้สึกว่าการเล่น T2 เนี่ย มันก็ ผมมองว่ามันแบบยิงแล้วมันชัวร์กว่านะเวลาเล่นแล้วมันชัวร์กว่า แต่ก็ใช่ว่า เอ้ย มันจะดีกว่า M200 มากๆเลยก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ นี่คือมุมมองของผมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามุมมองคนดูเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า T2 เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีถาวรแล้วนะครับ ปัจจุบันมีถาวรแล้วนะ ก็มีทั้งแบบตัวนี่ครับ T2 Back แล้วก็ T2 Basic อันเนี้ยได้จากงานเกมนะ แต่ T2 Back อันนี้ผมจำไม่ผิดนะ อันนี้น่าจะใช้ตั๋ว Gold Ticket ในการแลก แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดมันจะมี T2 ที่ มันใช้กล่องสุ่มอะคนดูก็คือแบบต้องสุ่มกล่องเหมือนซองซอมบี้ถาวรนะครับก็แบบนั้นก็มีนะครับ T2 ถาวรเนี่ยก็ เอาเป็นว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมีแล้วนะครับ และ T2 ย้อมสีก็เยอะนะครับ พูดตรงๆเลยว่า T2 ย้อมสีเนี่ยในยุคปัจจุบันก็เยอะนะครับ มาผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับ เพราะว่าสำหรับเจ้า T2 เนี่ยผมก็ อย่างว่าผมเป็นคนที่เล่นลูกซอง นะครับ กับเรื่องสไนนี่ก็คือไม่มีความรู้สักเท่าไหร่ รู้แค่นิดๆหน่อยๆแล้วกันอ่ะพูดแค่นี้แล้วกันนะนิดๆหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมขอเล่นแบบว่า ง่ายๆสบายๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอเล่นแบบธรรมดาธรรมดาชิวๆนะครับคุณดูคลิปนี้ผมพูดแล้วนะชิวๆนะครับอันนี้ผมยืมตัวหัวแคนมาเลยนะมาสิงตัวหัวแคนเล่นนะครับไม่อยากเข้าไปเล่นตัวเต้าซองควงช่วงนี้ไม่ใช่เลยเกลือเกลือหนักมากมันสาหัสพอแล้ว ไม่ใช่แบบว่าตัวเต้าซองควงนั่นเนี่ยคนสุ่มเนี่ยสาหัสมากพอแล้วนะครับเจ้าของแม่งสุ่ม <laughs> เจ้าของนี่สาหัสแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมแล้วครับผมไปครับเอาละเรามาเริ่มการเล่น T2 แบบ เล่นแบบสบายๆของเรากันดีกว่าครับ <laughs> สบายๆได้เป็นยังไงนะครับมีแต่ผมนี่แหละครับ นี่หนึ่งนัดอะ อยู่โนแต่ว่า T2 นี่ ยิงโดนอกเนี่ย หนึ่งนัดก็ตุยนะแต่ผมคิดว่าถ้ายิงใส่ตัวก่อ20นี่หนึ่งนัดไม่น่าล่วงนะคนดู บอกตรงๆว่า เฮ้ย เฮ้ยใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าไม่ใช่หรอกแหม <laughs> เอ้ยยิงใครอ่ะ ยิงใครเอ้ยไม่โดนได้ไงวะ แต่ T2 นี่ผม T2 นี่ โอ้โหผมจะบอกว่าผมต้องใช้สมาธิในการยิงค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยนะเพราะว่า มันแตกต่างจากสไนยุคใหม่ที่มาในยุคปัจจุบันแบบ สิ้นเชิงเลย คือมัน แบบไอโบลาคา98 TSR นี่คือมันยิงแบบ มันเดินบู๊ได้เลยอ่ะแต่ T2 นี่ สำหรับผมนะ ตอนนี้ผมยังทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะผมยังไม่ชินกับมันนั่นเองไม่ได้เล่นนานนะ ไม่ได้เล่นนานอะไม่ได้เล่นนานอะเอ้ยใครวะ ใครวะบาเล่ด้วยโอ้กระสุนหมด นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไอ้คนว่าเอาอีกคนหรือเปล่าล่ะเอาอีกคนหรือเปล่าล่ะ ไม่ได้เล่นนานก็หนุกเหมือนกันนะนี่ แต่อย่าบู๊เยอะนะครับอย่าบู๊เยอะอย่าบู๊เยอะเอาพี่ตามาครับโอ้ my god ขอบคุณที่ทักทายนะครับแต่เจอผมรอบหน้าตัว หัวแคนผมพี่ท็อปวันนะครับไม่ต้องทักก็ได้นะแบบไม่ต้องทักว่าเป็นผมก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แนะนำให้ทักเป็นพี่ท็อปวันดีกว่าเพราะว่า ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะพี่ท็อปวันเขาก็ต้องกลับมาเล่นนะครับ แต่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็ขออนุญาตสิงตัวไปยาวๆหน่อยละกัน โดนนั่นน่ะปะไม่รู้ แป๊บนึงเดี๋ยวตอบก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เรา โอ้ลูเจียน เฮ้ยศูนย์หมด เฮ้ยหนึ่งนัดไม่ล่วง โอ้ โอ้โห โห โดนของจริงเลยเมื่อกี้นะครับ ปังปังปังกันเลยทีเดียวฮะ แหม T2 ของเราเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้เป็นห้องปืนกลนะจ๊ะ แต่เราจะเล่นให้สมความเป็น sniper โดยการที่เราก็ยืนอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เฮ้ย นี่ไงไปไหนจ๊ะ โอ้โหเข้าหัวมันโอ้เล่นตั้งนานลืมเปิดเอฟเฟกต์น้ำแดงขออภัยกับคนดูด้วยนะครับเผื่อบางคนชอบแบบมีน้ำแดงไงตอนนี้เราเปิดแล้วไปที่เรียบร้อยนะ เราเปิดไปที่เรียบร้อยนะ เฮ้ยระเบิดอะไรอ่ะ โอ้เอาดิไป เอาไปปั้งนะจ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหคนดีคนเดิมอีกแล้ว นะครับคนดีคนเดิมอีกแล้ว นี่ฟันเลยฟันเลยฟันเลยตีเลยนะครับเรียกตีแล้วกันนะครับ เสี่ยวคนอื่นว่ะยิงอยู่อะ เพื่อนเรา ขอเล่นได้ไหมอะเรา sniper ก็อยากจะส่องนะฮะ sniper นั้นก็มีหัวใจ ตอนนี้พูดอะไรไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ ฝั่งตรงข้ามไปไหนวะ ผมว่าผมก็เห็นหลายคนหน้าตอนนี้ สวย เฮ้ย ขอเล่นหน่อย นี่ไง นี่ไง เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนก็ปล่อย ต้องเล่นสมกับเป็นสไนครับเราต้องเล่นแบบซุ่มยิงนั่นเองครับ โอ้โหนึงนะใคร โอ้โหใครเห็นมือสไนวะ ยิงไม่โดน จบ ไปครับผมลาออกจากตำแหน่งสไนแล้วนะครับคนดูครับไม่โดนครับ กำแพงทั้งนั้นเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โดนโดนโดน โดนโดนโดน เฉียนเกี้ยวเลย เฮ้ยผมได้เล่นแป๊บเดียวเอง <laughs> นะครับ กลับมาที่ห้องสไนอีกครั้ง ไหนวะ โอ้ เห็นเลย เฮ้ย ของจริงจัดเพื่อนเรา ไปครับ เช็คเสียงเช็คเสียงเผื่อเสียงเกมมันเบา แต่มันก็น่าจะลั่นอยู่แล้วมั้งห้องสไนนี่ โอ้เสียง T2 ไม่มีเลยถ้าไม่นับผมอะคือไม่มีเสียง T2 เลยน่ะมีป่ะ มีดิทำไมจะไม่มีล่ะ โอ้โห มี แต่มีน้อยไง <laughs> แต่ T2 นี่เอาจริงๆก็เป็นสไนที่ อันนั้นเขายิงป่ะวะ โอ้ทีมเราโหดมากคนดูทีมเราโหดมาก แต่สกอร์ตอนแรกสูสีเนี่ย ไปยัง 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 headshot you know โดดปั๊บปุ๊บเรียบร้อย หวังว่าผมเยอะ กำลังจะพูดเลยว่าหวังว่าผมยืนตรงนี้แล้วผมจะไม่โดนนะครับสรุปว่าโดนนะครับผม บ้านหลุดบ้านหลุดเอ้ย ปิดท้ายเว้ย ปรับ <laughs> รู้จักว่าแสดงตำนานนะ T2 อ่ะ <laughs> รู้จักเปล่า T2 ในตำนานน่ะ you know เอาตรงๆไม่ได้อยากจะวนด่าน Burning Hall กับหอสมุดนะ แต่ตอนนี้มันมีให้ผมเล่นแค่นี้ <laughs> เอาวัทลุสองมา โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย นี่ไงโบลาเหลโบลาเหล โบลาเหลจ้า ว้าวปลาเบิด ปลาเบิดตกตรงนี้เลย อ้าวผิดแผนคนดู อ้าวทำอะไรอ่ะเอาไป เอาไปเลย ไปยังไม่โผล่ โอ้เกือบไม่รอดแล้ว เฮ้ยเขาวิ่งมาน่ะ เขาเอาน่ะเขาเอาแน่น่ะเขาเอาแน่น่ะ <laughs> เฮ้ยเขาวิ่งมาเอาเลยก็ดูโอ้ยอย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมแพ้ ผิวหรอผิวหรอ เฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่า โอ้โห จบเลย เอานี่มา ผิวหรอฮะผิวหรอ เฮ้ยเฮ้ยจะเหลาขึ้น มาดู อันตรายตรวจพบคนอันตราย ตรวจพบคนอันตรายใจเย็น T2 เราจะเล่นยังไงเนี่ยนายมาอย่างเงี้ย นี่ไง นี่ไง เอานี่ไป ไอตัวพิบตัวพีบตัวพีบตัวพีบก็โดนตัวพีบก็โดน โอ้โหกำลังจะพูดเลยว่าทำไมมันเริ่มเงียบจัง ไม่ได้นะเว้ยว่าเราโดนรูดอย่างเงี้ยเราอย่าไปยอมแพ้นะ มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น โอ้ ตาหรือเขาเจ้าของไอดี <laughs> ดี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 ทางอย่างนี้โอเคทางอย่างนี้โอเคอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้แล้วทำไมเขาหมุนติ้วลูกข่างขนาดนั้นอ่ะโอ้โห ถามจริงเดี๋ยวตอบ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  ขอเล่นก่อนขอเล่นก่อน นี่เน่นี่เน่ไอ้ <laughs> โอ้คาที่เลยเดี๋ยวเขาต้องเอามาเอาแน่นอนคนดู เชื่อมดิเขาต้อง โอ้ โดนที่7ลูด เอ๊บอกไปงี้บอกไปงี้ <laughs> นี่เราก็ติดปั่นอะเราติดปั่นอะแต่ว่าคนดูครับคือบางทีก็เป็นน้องของพี่ตะวันเขาเข้ามาเล่นนะ อันนี้ผมพูดเลยนะครับอันนี้ผมพูดเลยจริงๆ บางทีก็จริงๆนะ ไปแอบอ้างอีกเราอย่างนี้ไม่ดีไม่ดี เราก็เป็นน้องไงน้องในแคนไง น้องสมาชิกแคนไง เอ้ยคนเดียว <laughs> โอ้เล่นยากเลยอะตาเดียวบอกตรงเลยเล่นยากเลย อีกรอบไปคนดูอีกรอบอีกรอบอีกรอบ อ้าว วิ่งมาโดนดาบเซเบอร์ แล้วนายเหล่าเราอย่างนี้เราก็ต้องถือดาบเซเบอร์เพื่อเป็น <laughs> โทษครับ <laughs> เพื่อเป็นการเอาคืน <laughs> นี่ไงเราไม่เหม่อหรอกเราไม่เหม่อหรอก มันโดนเองอ่ะไม่ได้ตั้งใจแต่เหตุการณ์เมื่อกี้ผมก็รู้สึกได้ว่ามัน คือแบบผมวิ่งมาโดนเซเบอร์เขาอะHeadshot you know คุณดูครับ เหตุการณ์ต่อไปนี้นี่ผมน่าจะ โดนเขานวดยาวๆแน่เลยว่ะคุณดู แต่ถือเซเบอร์ก็ดีอ่ะ มันวิ่งไวไงใช่ป่ะ แต่เราเบื่อเซเบอร์นะบางทีอ่ะ เฮ้ยทำไมอ๋อกระสุนหมด เสียงเขาแปลกเขาอยู่บ้านเราเหรอ แล้ว บ้านเลดอยู่ไหนอะ อยู่นี่นี่เอง <laughs> ไปเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ย ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่ ไม่เอาผมจะไม่โผล่ซ้ำเขาต้องรู้แน่นอนว่าผมจะโผล่ซ้ำผมอาจจะเล่นไม่ดันผมก็ต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับเพราะว่ามัน ไม่มั่นใจเลยว่ะT2มันไม่มั่นใจว่ะ จริงๆ ยืนดูเลยนะน่า นึกว่าเพื่อนได้เอาแน่สรุป เพื่อนยังยิงไม่โดนเขาหันมาเอาเราก่อนเลย หลบผิวหลบผิวหลบผิว วิ่งวิ่ง วิ่ง เพื่อนเอาให้ได้เร็วสวยสวยป่ะ สวยสิทำไมจะไม่สวยล่ะ เห็นไหมเขาเห็นไหม <laughs> สไนเล่นสไนจิ้วๆเหรอเราอ่ะจิ้วๆเหรอ โดนโอ้โหผมโดนผมก็โดนเหมือนกันนะครับ ไม่ โหอึดจังคนนี้ อึดมาก อ้าว นี่หลอยไม่โดนต้องให้เขาหันมาก่อนถึงจะยิงโดน เอ้า ไปได้อย่าแพ้นะพวกเรา สู้ๆอีก2ตัว อีก2ตัวอีก2ตัวนะครับ อีก2โอ้โห <laughs> ฝั่งน้ำเงินเขาก็ไม่ธรรมดานะครับคุณดู เหมาหมดเลยนะ ใช่ไหม ถ้าเกมไม่จบนี่เหมาหมดแน่นอนนะเมื่อกี้โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm